สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในงวดที่แล้วก็ยินดีด้วยนะครับ เน้นๆเลยขีดสีแดงๆนะครับหกสองตรงๆนะครับ จะเป็นสูตรไหนไปไม่ได้นะครับ ก็คือเลขออกในวันที่สิบหกนะครับ วันที่สิบหกตุลาซึ่งเออนะลองลองจับแบบนี้เนี่ยมาตั้งแต่นี้แล้วก็วันที่สิบหกนี่ก็คนดูก็เยอะนะครับ ก็เลยมาตามต่อนะครับหนึ่งพฤศจิกายนนะครับเนาะว่าเนี่ยที่ผมทำเนี่ยสิบหกงวดนะฮะ สิบหกปีสิเออนะฮะสิบหกปีติดๆนะฮะบางท่านฟังอาจจะดูเวอร์ไปหรือเปล่านะครับอ่ะสิบหกปียังไงก็คือเอาเฉพาะหนึ่งพฤศจิกายนนะฮะยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นชอบนำไปซื้อไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับนั่นแหละก็มาตั้งแต่ในที่ในปีห้าหนึ่งเลยสถิตินี้นะครับเนาะถ้าดูนะครับจับดูอีกแบบหนึ่งก็คือไปเอาในงวดวันที่สิบหกตุลานะครับมาเป็นเลขเด่นก็ได้นะครับนี่ของงวดวันที่สิบหกตุลาไล่มาตั้งแต่ในปีห้าหนึ่งกันเลยนะครับก็คือจะเป็นในหลักสิบเนี่ย ในหลักสิบบนจะไปเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับก็ในงวดนี้เนี่ยก็จะเป็นในที่ในหก อ่า หก เจ็ด แปดนะเอาเจ็ดไปเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับในปี นี่ ก็มี ทั้งแปดและก็หกนั่นแหละนะครับในปีนะครับ ปีห้าสองก็เหมือนกันนะครับก็เอาแปดเนาะ เพิ่มแต้มลดอ่าลดแต้มเจ็ด แปด เก้าเนี่ย เนี่ยก็มีแปด แต่จะมีในน่าน่าจะมีในงวดนี้แหละนะครับ อ่าในปีห้าสองนะครับปีห้าสอง ก็ออกเหมือนกันเลยนะครับกับในปีหกเจ็ดนะฮะ งวดวันที่สิบหกตุลาเออเนี่ยออกศูนย์ศูนย์เหมือนกันเลย นะฮะล่างเหมือนกันเลยนะปีห้าสองเนี่ยจะออกสี่ศูนย์หรือแปดห้าหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันอีกนะครับมีปีห้าสามนี่แหละที่ไม่มานะเพราะว่านะแต่มันก็ออกเบิ้ลเหมือนกันนะครับ อืมนั่นแหละนะครับ มันก็ก็ได้หกเจ็ดแปด ก็ไม่มีนะครับแต่ในปีห้าสี่นี่มีนะครับก็เป็นสี่ห้าหก นี่มาสี่มาห้า นะครับ อันนี้ก็เป็นปีห้าห้าสามสี่ห้า นี่ก็มาสี่ มาสามนะครับแล้วก็ปีห้าหก เจ็ดแปดเก้า นะครับนี่ก็มาเจ็ด ปีห้าเจ็ดนะฮะก็เป็นเก้าศูนย์หนึ่ง นี่ก็มีศูนย์นั่นแหละก็ไล่มาเรื่อยๆเนี่ยนะครับถ้าไล่แบบนี้เนี่ย ก็นะครับมีแค่ปีห้าสามนั่นแหละนะครับที่ไม่มาในเลขเด่นนะครับเนาะเนี่ย ก็ไล่ไปจนถึงปีนะครับ ปีห้าห้าอ่าปีปีหกห้าเนี่ยนะปีหกห้า ก็จะต้องเป็นนะครับอ่าเก้าศูนย์หนึ่งอ่ะมีศูนย์บนศูนย์ล่างเลย นะครับ แล้วก็ในปีนะครับ หกหกก็เป็นสาม สามสี่ห้าเนี่ยก็มาห้ามาสาม ก็แสดงว่าเนี่ยนะครับในล่าสุดเนี่ย ก็ต้องเป็นห้าหกเจ็ดในเลขเด่น จะมาไหมนะฮะจะออกหรือเปล่า หรือจะออกเหมือนในปีหกห้าสองนะครับนั่นแหละเนี่ยออกศูนย์ศูนย์ล่างเหมือนกันนะครับ ออกศูนย์ศูนย์ล่างเหมือนกัน ก็นะก็ไม่แน่นะครับเนาะเนี่ย หรือจะเอา ถ้าออกเหมือนกันนะถ้าเอาในตรงนี้มาออกนะครับ อาจจะเป็นในที่ มันอาจจะสลับก็ได้นะครับเนาะ อยู่ในเนี้ยมันอาจจะไม่ออกสี่ศูนย์หรือแปดห้านะครับมันอาจจะเป็น นะครับอ่าอยู่ในนี้มีห้าเนาะก็อาจจะเป็นห้า ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า สี่ นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นสี่หนึ่งไหม สี่หนึ่ง สี่แปดออกยากไม่เอานะครับอ่าศูนย์หนึ่ง หรือศูนย์แปดเนี่ยอืมนะ นะครับถ้ามันจะออกเหมือนในปีห้าสองเพราะว่าเลขออกศูนย์ศูนย์เหมือนกัน แต่ถ้าทำดูตามสูตรนะครับก็คือ ใน งวดของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยนะครับถ้าติดเด่นตัวเนี้ยมา สิบหกปีติดๆนะครับติดเด่นตัวไหนนะครับที่มาสิบหกปีติดๆก็คือติดเด่นตัวนี้เลยนะครับสี่ ห้า หก สิบ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับหนึ่งพฤศจิกายนคิดอะไรไม่ออกเนี่ย ซื้อเลขเนี่ยต้องติดสี่ ห้า หกไว้นะครับสี่ ห้า หกมาแล้วนะครับสิบหกปีแห่งความหวังไม่ใช่ไม่ใช่นะครับสิบหกปีติดๆนะครับเนาะสิบหกปีเลยนะนี่ เนี่ยสิบหกอีกครั้ง ก็ ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางนะครับบางทีเนี่ยออกมาเนี่ยนะครับสลับในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีหกเจ็ดเนี่ยอาจจะไม่มีสี่ ห้า หกเลยก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ อันนี้เป็นเพียงเพียงสถิติเท่านั้นแล้วที่ผมบอกว่าชอบก็ซื้อไว้นะครับติดไว้ไม่ชอบก็ผ่านได้ นะครับเนาะอืมเขียนจนปวดมือนะครับเนี่ย เอามาดูนะฮะสถิติว่ามาบนหรือมาล่างนะครับ ก็เท่าที่ดูแล้วนะครับอ่ะตั้งแต่ในปีห้าหนึ่งนะครับอ่ะมาหก หรือว่าเสร็จนะคนละหกแล้วก็มาสี่ ห้า หกมาบนมาล่าง นะครับอ่าสี่ห้าเนาะในปีห้าสองปี นี่อันนี้เหมือนกันนะครับปีห้าสามนะครับก็มาที่ในห้า มาล่างปีห้าสี่มาสี่มาห้า ปีห้าห้ามาสี่มาหก บนล่างปีห้าหกมาสี่บน สี่ล่างนะฮะปีห้าเจ็ดก็มาในที่ในสี่มาเบิ้ลนะฮะแล้วก็ปีห้าแปดก็เป็นเด่นสี่เด่นห้า สี่ห้าออกบ่อยนี่เนี่ยนะแล้วก็ในปีห้าเก้านะครับก็จะเป็นที่ในเด่นหกนะก็มาหกแล้วก็นะครับห้ากับหกนี่ในปีนะครับหกศูนย์เนาะ แล้วก็ในปีหกหนึ่งนะครับก็จะเป็นในที่ในสี่ กับเด่นห้านะครับทั้งบนทั้งล่างเนาะแล้วก็ในปีหกสองนะครับก็จะเป็นในที่ในห้านะฮะก็มาในบน ส่วนปีหกสาม นะครับก็จะเป็นในที่ในสี่นะครับเด่นสี่ก็มาทั้งบนทั้งล่างแล้วก็ในปีหกสี่นะก็มาในที่ในห้า นะครับเนาะแล้วก็ในปีหกห้านะครับก็จะมาในที่ในหก นะครับเนาะ หกนี่มาน้อยเนาะแล้วก็ในปีที่แล้วนะครับก็มาทั้งเด่นห้านะครับแล้วก็ในเด่นหก อ่ะนั่นแหละนะครับเนาะก็จะเป็นนะครับสลับในที่ในแนวทางนะครับเนาะอ่าสถิติที่มานะครับก็มาได้ทั้งข้างบนข้างล่างนะครับแต่ปีที่แล้วมาบนมาล่างเลย นะครับเนาะอ่ะนะครับก็ได้ตัวเด่นนะครับที่จะมาจับเนี่ยนะครับก็จะมีในที่ในสี่นะครับ สี่ห้าหกเนาะ อ่า ติดสี่ห้าหกไว้เด้อนะครับ ก็จะเป็นในที่ในสี่ ห้าหกอ่ะก็ได้เลขสี่ห้าหกแล้วนะครับจะจับกับในตัวไหนนะครับก็เท่าที่ดูในสถิติในตรงเนี้ยนะครับที่มันมานะครับเนาะอ่ะเนี่ย ก็มาหก หกมาเจ็ด อันนี้มาศูนย์ มาแปด นี้มาเก้านี้มาศูนย์ ห้าสี่นี้ก็มาเก้า สาม มาศูนย์คู่กันกับเจ็ด อันนี้คู่กันกับสี่ นี้คู่กันกับสี่กับห้า แปด เช็คสถิติก่อนนะครับเนาะอืม ศูนย์กับแปด เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สามล่าสุดปีที่แล้ว เท่าที่ดูแล้วนะครับมันก็ มีอันไหนมาเยอะนะครับหลังๆเนี้ยนะครับตั้งแต่ในปีหก นะครับ ปีหกศูนย์เนี่ย ก็มีศูนย์มีศูนย์มีศูนย์แล้วนะ ศูนย์ก็เว้นปีสองปีนะมาเรื่อยๆนะครับ แต่นี่นะครับตั้งแต่ปีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกหนึ่งมีศูนย์ หกสองไม่มีหกสามมี หกสี่ไม่มีหกห้ามีหกหกไม่มีก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ยอ่ะนะครับ หรือว่าศูนย์ ศูนย์จะมาอีกนะครับ อ่ะก็จะเป็นในที่ในสี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์เนี่ยนะครับเนาะลองซื้อติดไว้แล้วกันนะครับ ในปีที่แล้วมันมาหนึ่งกับสาม หนึ่งกับสามแต่มันก็ใกล้เคียงกันนะครับ จากที่ผมดูแล้วนะครับก็จับคู่เนี่ยนะครับก็จะได้ในที่ สี่เจ็ดสี่แปด สี่เก้าห้าเจ็ด ห้าแปดห้าเก้าหกเจ็ด หกแปดหกเก้านะครับ อืม อ่ะ ก็ลองนำมาจับแล้วกันนะครับซึ่งเอ๊นะครับมันมันดูแล้วมันมันก็ยังเยอะอยู่ดีนะครับอ่ะมันเยอะอยู่ดีนะฮะก็ไปดูในที่มันออกแบบนี้นะครับนี่ มาหกแล้วก็มาหกอีกแล้วก็มาห้า นี่ อันนี้เหมือนกันเลยหก หกมาห้า ก็มีสี่มีห้า อันนี้เหมือนกันหก นะครับหกมาห้ามาสี่มันก็มีห้า นะครับก็แสดงว่าเนี่ยนะครับมันต้องเป็นเด่น นะครับเน้นสี่กับห้านะครับ เน้นสี่กับห้าในตัวเด่นนะครับเนาะอืม ก็ขอให้มาแล้วกัน ซึ่งหกเนี่ย มันก็มาเนี่ยเต็มที่เนาะ สองปีติดๆนะฮะสองปีติดๆก็ไม่น่าจะมาปีที่สามหรอกหรือเปล่านะครับเนาะอืมนะแต่ที่แน่ๆเนี่ยเท่าที่ดูแล้วเนี่ย สถิติห้าเนี่ยก็ก็มาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ ห้านะแต่สี่นี่ก็ไว้ใจไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มา สามปีติดแล้วนะครับ ก็งวดนี้เน้นสี่กับห้าแล้วกันนะครับเนาะ อืมก็ลองนำไปพิจารณากันนะครับหรือจะอาจจะนี่แหละ เหมือนในปีห้าสองนี่แหละนะครับเนาะอืมนะในงวดวันที่สิบหกเนี่ยนะครับก็ออกศูนย์ศูนย์เหมือนกันนะครับออกศูนย์ศูนย์เหมือนกัน ในห้าสองนี่ออกแปดเจ็ดล่างออกศูนย์ศูนย์ถัดมานะครับออกไปในที่ในหนึ่งสี่ศูนย์แปดห้าเนี่ย นะ ก็ลองติดสามตัวไว้แล้วกันนะครับเนาะหนึ่งสี่ศูนย์หรือสลับกันอยู่ในตรงนี้นะครับ ถ้าถามผมว่าผมผมชอบในตรงไหนนะครับก็ชอบในตรงนะครับสามตัวเนาะ สี่แปดห้า เพราะว่าสี่แปดเนาะเลขออกยากยากนะครับเนาะ <laughs> เห็นเขาว่าดอกว่านะครับอ่ะนี่เลยนะฮะนำไปติดไว้แล้วกันนะครับสลับในที่ในหวยที่ออกหนึ่งพฤศจิกายนนะครับเนาะอ่ะก็ลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในสูตรอื่นๆนะครับแล้วกันนะก็ขอให้โชคดีนะครับถูกกับเหมือนในนะครับในงวดวันที่สิบหกตุลาแล้วกันนะครับสิบหกตุลาก็นะถูกโชคดีกันหลายๆท่านเลยนะครับหกสองนะหกสองตรงๆนะครับเน้นๆให้นะในรอบนี้ก็เน้นให้เหมือนกันนะครับเนาะก็เดี๋ยวมาสรุปโค้งสุดท้ายให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับก็หลายๆท่านนี่ก็รอในสูตรนะครับสูตรนี้อยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวรอติดตามในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรลับเนาะในงวดที่แล้วนะครับก็นะครับ อ่าอันนี้ของงวดก่อนเนาะอ่านะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวว่ากันใหม่แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ